คำว่าการพนันไม่เคยทำให้ใครได้ดี นี่เป็นวลีที่พูดกันมาตลอดนะครับ ซึ่งในวงการฟุตบอลเนี่ยก็มีการเน้นย้ำอยู่เสมอว่าห้ามยุ่งโดยเด็ดขาด ไม่งั้นจะโดนลงโทษจนเสียอนาคตได้เลย แต่ก็ไม่วายครับ มีนักเตะที่ชอบแหกกฎอยู่ดีครับ หนึ่งในนั้นคือชื่อของซานโดร โตนาลีที่กำลังไปได้สวยในอาชีพการค้าแข้ง เป็นทั้งสตาร์ใหม่ของนิวคาสเซิลและว่าที่ตัวจริงอิตาลีในยูโร สองพันยี่สิบสี่ แต่สุดท้ายตัวเขากลับต้องมาตกม้าตายด้วยการพนัน ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไง ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในขอบสนาม DARKSIDE ครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ฟาบริซิโอ โคโรนา นักข่าวชาวอิตาเลียน ที่รับฉายาว่าราชาแห่งปาปารัสซี่ ได้รับข้อมูลวงในมาว่า นิโคโล ฟาโจรี มิดฟิลด์ของยูเวนตุส กำลังติดการพนันอย่างหนัก และเป็นการติดขั้นร้ายแรง มีหนี้สินเป็นจำนวนมาก และน่าจะมีนักเตะอิตาลีคนอื่นที่ติดพนันเหมือนกันด้วย แต่ก็ยังไม่ได้มีการระบุชื่อออกมานะครับ ทันทีที่มีรายงานจากโคโรนาสื่ออิตาลีรีบไปขุดคุยเป็นการด่วนครับจนกระทั่ง สิบ ตุลาคม หนังสือพิมพ์ลาแซมปาเผยว่าฟาโจลี่กำลังโดนสอบสวนจากอัยการในตูริน ว่าเล่นการพนันจริงหรือไม่ ซึ่งตามหลักเนี่ยนะครับ แค่คุณเป็นนักเตะแล้วเล่นพนันฟุตบอลเนี่ย มันก็มีความผิดมากแล้ว แต่เคสของเขาเนี่ยคือเล่นบนแพลตฟอร์มผิดกฎหมายซะด้วย เป็นเว็บไซต์ออนไลน์ที่ไม่ได้ผ่านเอเจนต์ที่ถูกต้องยังมีความผิดมากกว่าเดิมครับ แล้วพอสืบสวนไปมาครับ ปรากฏว่าเขามีมูลความผิดจริงครับทำให้ทางสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีหรือว่า เอฟ ไอ จี ซี ลงโทษแบน สิบสอง เดือน แบ่งเป็นแบนทันที เจ็ด เดือนและอีก ห้า เดือนคือการคาดโทษเอาไว้ครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ มันอาจจะสามารถลดหย่อนได้หากปฏิบัติตามกฎ และหลังจากนั้นครับ สื่อไปเอาคำพูดของฟาโจลี่ตอนให้ปากคำมาลงข่าวด้วย และนั่นทำให้ผู้คนเห็นได้ชัดเลยว่า เขาติดการพนันอย่างหนักหน่วงจริงๆครับ ตุตโตสปอร์ตและกาเซต้าอ้างอิงคำพูดของฟาโจลี่ว่าช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดสำหรับผมเนี่ยคือตอนเป็นหนี้จากการพนัน ตอนกลางคืนเนี่ยผมนอนไม่หลับ หนี้ต่างๆมันตามมาหลอกหลอน และหนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผมพยายามจะเล่นพนันต่อไปเพื่อชดเชยหนี้ จากนั้นเจ้าของแพลตฟอร์มก็ขู่ว่าถ้าผมไม่ใช้หนี้ผมจะโดนทำร้ายร่างกาย ผมจะโดนหักขา บางวันผมรู้สึกว่าต่อให้ลงสนามช่วยทีมแล้วชนะ แต่ผมยังมีหนี้อยู่ ผมแม่งไม่มีความสุขเลย ผมมีหนี้สะสมตอนแรก สองแสนห้าหมื่น ยูโร ซึ่งช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ผมพยายามใช้หนี้ด้วยหลายวิธี โอนเงินให้ก็มี เอาสิ่งของไปให้แทนก็มี ผมติดพนันหนักจนถึงขั้นที่เล่นหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเซรีบีหรือว่าลีกไหน แล้วรวมถึงเล่นในทุกกีฬาด้วย เอาเข้าจริงผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเล่นไปกี่รายการ ผมยืมเงินจากเพื่อนบางคนไปด้วย เช่นเฟเดริโก กาติ ที่ผมยืมเงินจำนวน สี่หมื่น ยูโร โดยผมบอกว่าผมจะไปซื้อนาฬิกาให้แม่ และผมยังไปยืมเงินราดูดรากูซินด้วยเช่นกัน นี่คือสิ่งที่ฟาโจลี่ยอมรับในตอนที่เขาสอบปากคำกันนะครับ ท้ายที่สุดครับ ฟาโจลี่ยอมรับว่ามีหนี้ทั้งหมด สาม ล้านยูโร หรือว่าราวๆสัก หนึ่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งเขายืนยันว่าเขาไม่เคยเดิมพันคู่ยูเวนตุสหรือแม้แต่สโมสรเก่าของเขาอย่างโครเมเนเซ่บวกกับการที่เขาสารภาพทั้งหมดครับมันเลยทำให้โทษแบนของเขาไม่เกินปีและมันดูไม่หนักจนเกินไปแม้ตอนแรกในสื่อจะคาดการณ์ว่าต้องโดนแบนอย่างน้อยๆ สองถึงสาม ปีก็ตามครับคำสารภาพของฟาโจลี่นั้นไม่ได้มีแค่เรื่องของการยอมรับว่าเล่นพนันนะครับแต่ยังบอกด้วยว่าเขาเริ่มเล่นบนแพลตฟอร์มผิดกฎหมายได้ยังไงโดยสื่ออ้างคำพูดของเขาว่าผมเริ่มเล่นพนันเพราะโตนาลี่เราเจอกันในทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ผมเห็นเขากำลังเล่นและถามว่าทำอะไรอยู่อ่ะโตนาลี่บอกว่านี่ไงนายก็เล่นแบบนี้ได้เพราะการเล่นแบบนี้มันแทบไม่เจอร่องรอยการเล่นพนันเลยนะเว้ยซึ่งพอผมได้รู้จักสิ่งเหล่านี้จากโตนาลี่ผมก็เริ่มเล่นมันตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเอาละครับนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของโตนาลี่อันที่จริงตอนที่เริ่มมีข่าวฉาวเรื่องนี้ครับโตนาลี่ก็โดนเพ่งเล็งจากสื่ออยู่แล้วว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเช่นกันแต่มันคงไม่พีคเท่ากับว่าเขาคนนี้นี่แหละที่เป็นคนชักจูงฟาโจลี่ให้เข้าสู่วงการนี้ซึ่งจากตอนแรกที่สื่อขุดคุ้ยโตนาลี่หนักอยู่แล้วพอมีคำสารภาพนี้ออกมายิ่งทำให้ข้อมูลนั้นมัน deep ลงไปอีกหรือว่าลึกลงไปมากกว่าเก่านั่นเองครับและเมื่อขุดลงไปเรื่อยๆมันทำให้เราทราบด้วยว่าเคสของโตนาลี่ dark ยิ่งกว่าฟาโจลี่ครับสื่อบอกว่าโตนาลี่ไม่ใช่แค่เล่นหนักเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ยัง dark ถึงขั้นเล่นพนันทีมตัวเองด้วยทั้งสมัยที่เล่นให้กับเบรชชาและสมัยที่ย้ายมาเล่นให้กับมิลานซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยครับมันบ่งบอกถึงความไม่เป็นมืออาชีพอย่างรุนแรงอย่างไรก็ตามก็ยังดีนะครับว่านัดที่เขาพนันเอาไว้เนี่ยไม่มีนัดไหนที่มิลานกับเบรชชาแพ้เลยเพราะถ้ามีขึ้นมาเนี่ยเขาจะโดนตั้งข้อหาว่าล้มบอลด้วยครับมันเป็นอารมณ์แบบว่าติดปลายนวมซะหน่อยถ้าทีมชนะนอกจากจะดีใจที่ได้ผลแล้วเนี่ยก็อาจดีใจที่ได้เงินด้วยแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามครับการเล่นการพนันก็คือการเล่นอยู่ดีครับยิ่งเล่นทีมตัวเองยิ่งไม่เหมาะสมโดยในภายหลังครับเอเจนต์และทีมกฎหมายของโตนาลี่ออกมายอมรับครับว่านักเตะในความดูแลของเขาติดการพนันเราจะใช้เวลาสอบสวนโตนาลี่แรมเดือนครับในที่สุด เอฟ ไอ จี ซี สั่งลงโทษแบน สิบ เดือน อันนี้คือลดหย่อนทุกวิธีแล้วด้วยนะครับ ตอนแรกเนี่ยจะแบน สามถึงสี่ ปี ซึ่งเชื่อว่า เอฟ ไอ จี ซี ก็คงไม่อยากจะใจร้ายเกินไปกับนักเตะชาติตัวเอง เพราะอายุก็ยังไม่เยอะ เผื่อว่าจะกลับใจได้ และจะได้กลับมาเป็นตัวหลักของอิตาลีในอนาคต แต่ก็ใช่ว่าการตัดสินใจแบบนั้นจะไม่มีดราม่าเลย เพราะทางสื่ออย่าง The Atlantic บอกว่า นิวคาสเซิล ไม่พอใจที่มีเรื่องของการพนันเกิดขึ้น พวกเขาลงทุนกับโตนาลี่ไปแพงมาก จ่ายค่าตัวไป ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ ยอมทำให้บัญชีสโมสรมีความเสี่ยงของกฎการเงิน จ่ายค่าเหนื่อยก็แพงแสนแพง แต่สุดท้ายใช้งานไม่คุ้ม ต้องลงบัญชีค่าตัวกับค่าเหนื่อยหนึ่งปีเต็มๆแบบไม่ได้อะไรกลับมาเลย จนถึงขั้นที่ว่าอยากหาหลักฐานเพิ่มเติมด้วยซ้ำว่าจะเอาผิดทางเอซีมิลานต้นสังกัดเก่าได้หรือไม่ โดยนิวคาสเซิลนั้นสงสัยว่าแท้จริงแล้วมิลานรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกหรือเปล่า เลยยอมขายซานโดร โตนาลี่ออกมาง่ายขนาดนี้ครับ ซึ่งเมื่อมีข่าวออกมาแบบนี้ครับทางมิลานก็ออกมาปฏิเสธทั้งหมดครับโดยบอกว่าตัวของสโมสรนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่สุดท้าย มันก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ครับนิวคาสเซิลขาดทุนยับไปหนึ่งปีแดนกลางก็ยวบเพราะไร้โตนาลี่ไม่มีคนคอยช่วยบรูโน่กิมาไรส์จนทีมฟอร์มตกหนักกว่าเดิมและมันไม่ใช่ผลร้ายที่มีต่อตัวโตนาลี่แค่คนเดียวแต่มีผลต่อสโมสรนิวคาสเซิลโดยตรงอีกด้วยครับบางสื่อก็ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าก่อนที่นิวคาสเซิลจะไปเซ็นสัญญามาเนี่ยไม่สืบประวัติให้ดีก่อนเหรอทำไมถึงปล่อยหลุดง่ายแบบนี้แต่ข้อมูลจากโชล่าอาเมบีอดีตนักเตะนิวคาสเซิลนั้นบอกว่าสโมสรนั้นมีการตรวจเข้มมากครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเจอแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นของนิววิทเบรดคนคนนี้เนี่ยเป็นนักสืบของตำรวจนครบาลอังกฤษครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนะครับขนาดเขาเองเนี่ยทำงานด้านนี้มาเกือบ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยยังมีเลยที่สอบสวนผิดพลาดตรวจสอบผิดพลาดแล้วก็มีเคสแบบนี้หลุดออกไปได้เรื่องของโตนาลี่หลังจากนี้ครับเขาโดนแบนสิบเดือนและจะกลับมามีชื่อในซีซั่นหน้าตอนแรกเนี่ยคนก็คิดว่าน่าจะจบแค่นี้แล้วเพราะนักเตะก็เข้ารับการบำบัดคนก็เชื่อว่าอาจจะดีขึ้นแต่ไม่วายครับที่ความ dark มันมาเพิ่มอีกรอบเมื่อสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ ประกาศตั้งข้อหาโตนาลี่ด้วยเช่นกันจากความผิดที่แทงบอลยับตอนย้ายมาเล่นกับนิวคาสเซิลใหม่ๆครับเผื่อใครไม่เข้าใจนะครับโทษแบนสิบเดือนที่โตนาลี่โดนรอบแรกเนี่ยคือสมัยเล่นในอิตาลีเท่านั้นแต่ตอนที่ย้ายมาอังกฤษในช่วงวันที่สิบสองสิงหาคมถึงสิบสองตุลาคมโตนาลี่เริ่มเดิมพันในอังกฤษเหมือนกันครับหรือว่าไปที่ไหนก็ชอบเดิมพันทุกที่ซึ่งข้อมูลจาก เอฟ เอ บอกว่าโตนาลี่นั้นเล่นพนันบอลไปถึงห้าสิบครั้งเยอะมากๆเลยนะครับเรื่องนี้ครับกำลังทำการสืบสวนกันอยู่ซึ่งหากผิดจริงขึ้นมาเนี่ยโตนาลี่นั้นมีโอกาสโดนแบนเพิ่มจากเดิมด้วยครับจากตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าฤดูกาลหน้าก็พร้อมลงเล่นแต่เคสใหม่นี่นะครับถ้าผิดจริงเนี่ยตอบไม่ได้เลยว่าเขาจะต้องหายหน้าหายตาไปอีกกี่เดือนหรือบางทีอาจจะต้องหายยาวไปถึงสองฤดูกาลเลยหรือเปล่าครับการที่เขาเล่นพนันหนักขนาดนี้ครับทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเงินเดือนจากการเป็นนักบอลเนี่ยก็เยอะอยู่แล้วทำไมต้องไปหาเงินอื่นจากการเล่นพนันซึ่งมันผิดกฎหมายด้วยและไม่ใช่แค่เคสของเขาเท่านั้นนะครับในวงการฟุตบอลมีเรื่องแบบนี้เยอะมากอย่างเคสก่อนโตนาลี่ก็มีเรื่องของอีวานโซนี่ที่เล่นเหมือนกันครับและสุดท้ายโดนแบนไปแปดเดือนบางสื่อเนี่ยถึงขั้นบอกว่ามันไม่เกี่ยวว่าเงินเดือนเท่าไหร่ครับมันเกี่ยวกับจิตสำนึกของคนล้วนๆเลยและบางทีเนี่ยอาจเป็นเรื่องของโรคด้วยครับหรือว่าเป็นการเสพติดการพนันเป็นอาการทางจิตที่ชอบย้ำคิดย้ำทำและไม่ได้เลิกกันได้ง่ายๆด้วยนะครับต้องบำบัดและใช้เวลานานซึ่งโตนาลี่กำลังเป็นแบบนั้นอยู่นั่นเองครับหลายคนก็เสียดายฝีเท้าครับถ้าไม่ติดเรื่องนี้เนี่ยเขาไปไกลแน่ครั้งหนึ่งเนี่ยสื่ออิตาลีเคยชมว่าเขาคือนักเตะที่หน้าตากับทรงผมคล้ายอันเดเปโลแต่มีสไตล์การเล่นคล้ายเจเนโรกาตูโซซึ่งฝีเท้าของโตนาลี่นั้นยอดเยี่ยมครับแข็งแกร่งตัดเกมดุดันและออกบอลได้ดีถ้าหากว่าไม่มีเรื่องนี้มาขัดเนี่ยเขาน่าจะกลายเป็นแข้งระดับโลกได้ในอนาคตครับแต่แน่นอนนะครับเราก็ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดนั้นโตนาลี่เนี่ยจะเอาบทเรียนตรงนี้ไปปรับใช้ได้ไหมเขาจะเลิกเล่นการพนันแบบถาวรหรือเปล่าและไม่รู้ด้วยว่าเขาจะกลับมาเป็นสตาร์ของวงการฟุตบอลได้เมื่อไหร่เพราะการต้องหายไปเกินหนึ่งซีซั่นมันไม่ง่ายเลยครับสำหรับนักกีฬาแต่นี่คือการย้ำเตือนต่อนักกีฬาทั่วโลกหรือว่าเอาจริงก็ทุกอาชีพนะครับว่าการพนันนั้นไม่เคยทำให้ใครได้ดีครับกรณีตัวอย่างมีให้เห็นไปแล้วว่าถ้าใครเลือกเข้าสู่โลกของการพนันผลเชิงลบจะตามกลับมาและนั่นไม่คุ้มค่าครับทั้งเวลาที่ต้องเสียทั้งเงินทองที่ต้องหายไปและชื่อเสียงที่โดนป่นปี้และเราไม่รู้เลยว่าทุกสิ่งที่เสียไป จะเอากลับคืนมาได้หรือไม่ครับนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม DARKSIDE นะครับหวังว่าคุณจะมีความสุขในช่วงวันสงกรานต์ของไทยครับยังไงก็อย่าลืมนะครับเมาไม่ขับครับเล่นน้ำให้สนุกอยู่กับครอบครัวเยอะๆและแน่นอนว่าเคารพสิทธิของผู้อื่นอย่าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับวันนี้เกมเองลาไปก่อนสวัสดีครับ